สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆให้กับสาวๆ นะคะ ในเรื่องของการ ซับหน้า หน้ามัน แต่งหน้าทั้งวันแล้วนะคะ ก็จะมี อาการของการหน้ามันตามมาใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีการลงเมคอัพบนใบหน้า แน่นอนว่าความอ่อนล้านะคะ มันต้องมีอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไง ง่ายๆเลยนะคะ สิ่งที่ต้องมีอันดับแรกเลยสาวๆต้องมีติดตัวนะคะ นั่นก็คือกระดาษซับมันนั่นเอง ส่วนกระดาษซับมันนะคะ แนะนำเป็นแผ่นฟิล์มนะคะ จะดีมากๆเลย ก็คือเป็นแผ่นฟิล์มมันจะเป็นสีฟ้า อย่างนี้นะคะ และ ชิ้นที่สองก็คือแทนพับนะคะ เป็นพับนิ่มๆ สะอาดสะอาดหนึ่งอันนะคะ คือไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย ซื้อมาไว้เยอะๆ ติดบ้านไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าซับๆแล้วก็แบบ คือถ้ามันแบบสกปรกอะไรเงี้ยก็ทิ้งไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่ต้องเอามาซักใหม่นะคะ และสามก็คือตรัม อันนี้ นกใช้ของ เลฟลอนนะคะ เป็นแป้ง refill อันนี้ใช้เบอร์หนึ่งเลยอะ ตรัมจะเป็นอย่างนี้ นะคะ เป็นแป้ง refill ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ และสามพรึม พู่กัน เป็นพู่กัน เป็น ที่เราอ่ะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ ก็ทำการ เอากระดาษซับมันแผ่นฟิล์มนี่แหละ มา สิ่งที่เราจะมันที่สุดก็คือบริเวณ T-zone หน้าผาก จมูก นกก็จะชอบมันตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณนี้จะเยอะมาก เราก็ซับไปเลย ทำการซับ กดนะคะ ห้ามถูเด็ดขาด กด กด เพราะว่าถ้าเกิดถูนะคะ ไอ้รองพื้นที่เราอุตส่าห์ ทำการ ลงมาอุตส่าห์แบบโอ๊ยกว่าจะลงได้นะคะ มันจะลอกออกทันทีถ้าเกิดว่าสาวๆถูมัน นะ ฉะนั้นอย่าถู ค่อยๆซับ นิ้วที่กดนะควรจะเป็นนิ้วนางกับนิ้วกลางนะคะ นี่นะคะ พอเรียบร้อยแล้วใช่ปะ ได้ละ เราก็ <coughs> ใช้ พับสะอาดๆนี่แหละค่ะ กดอีกทีหนึ่ง กดตรงบริเวณนี่แหละที่เป็นทีโซนที่มันแห้งๆ หัวนกนะคะ เอ้ยไม่ใช่ หัวคิ้วของนก มันจะชอบเงา เป็นปะ เชื่อว่าหลายๆคนคงเป็นนะคะ ก็ใช้พับนี่แหละ ซับตรงหัวคิ้วอะที่มันจะเป็นเงาเงาบริเวณเงาอะ นิดหนึ่งค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ทำการเติมแป้งนะคะ โดย นั่นแหละ จุ่มลงไป แล้วก็เอามา light ตรงบริเวณ ที่มันที่เราเรา ซับซับไปเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ใช้มันจะมีพัฟใน ในในกล่อง refill ใช่ไหมคะ เราก็ จุ่มๆแป้งนั่นแหละ เนี่ย อืม แล้วก็เอามาเติมบริเวณหัวคิ้วนั่นแหละ เออ ตรงบริเวณนี้อย่าเติมมากนะ ต้องดูความเหมาะสมนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบขาวๆเวอร์ๆปื้นๆ เดี๋ยวถ่ายรูปออกมาวอกนะจ๊ะ ไม่รับประกัน เอาล่ะ นี่ก็คือ เอ่อ เคล็ดไม่ลับที่นกนำมาฝากสาวๆนะคะ ลองนำไปใช้ดูแล้วกัน บาย